いい気になってんじゃねえぞ、エレクトロキック！
Level5 Channel สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครที่มาพร้อมกับตู้ rerun ของ The Blood Warfare นะครับ นั่นก็คือน้อง Candice นั่นเองเป็น Quincy แล้วก็ Stand Richter อีกตัวหนึ่งที่มาพร้อมกับตู้ Askin นะครับ แล้วก็ Bambi Asta เนาะ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของ Candice กันเลยดีกว่านะครับ ว่าตัวละครตัวนี้นั้นเขามีความสามารถยังไงบ้างนะครับ มีความน่าสนใจไหม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย แคนดิสนะครับเป็นตัวละครประเภท Quincy แล้วก็ Stand Richter เป็นธาตุสีส้มด้วยเนาะตัวนี้ คุณสมบัติตัวละครเลเวล 206 ดาวนะครับ ค่า status ก็จะอยู่ที่เลือด 1,105 โจมตี 645 นะครับ Defense 356 Critical 362 แล้วก็พลังวิญญาณ 798 เลยนะครับ สูงเกือบ 800 กันเลยทีเดียว Killer ก็จะเป็นผู้สังหารอารันคา แล้วก็ คุณลักษณะของ soul เนี่ยก็จะเป็นลด cooldown skill 12% ถัดมาก็มาดู ability ของน้องกันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะมีการเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 20% skill แรงขึ้น 20% ท่าไม้ตายแรงขึ้น 40% เพิ่มขอบเขตของ skill อีก 20%นะครับจำนวนฮิตเพิ่มขึ้นนะครับของ skill ระยะเวลาผิดสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้นอีก 5 วินาที เมื่อเรากดใช้ท่าไม้ตายแล้วโดนฮิตแรกเนี่ย monster จะโดนลดค่าป้องกันด้วยนะครับ แล้วก็จำนวนหลบฉุกเฉินจะเป็น 29 เนาะ ดูโดยรวมเองแคนดิสเองก็จะเป็นตัวละครสาย skill นะครับ แล้วก็จะเน้นไปทางการใช้ท่าไม้ตายที่รุนแรงด้วยเนื่องจากเขามีการลดสถานะ ป้องกันของศัตรูลงด้วยนะครับ เวลาเรากดท่าไม้ตายแล้วเนาะ ฮิตแรกก็จะทำให้ป้องกันลดลง ส่วนฮิตที่ 2 3 4 เนี่ยจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพวกของสวมใส่กันดีกว่านะครับ กับลิงก์ตัวละครว่าผมจะใส่เป็นอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ของสวมใส่เนี่ยอาจจะหามาได้ไม่ดีนักนะครับ เนื่องจากไอเทมที่เป็นของควินซี่สีส้มเนี่ยมันไม่ได้ re-op มาเลย เพราะฉะนั้นของที่จะแนะนำให้ใส่นะครับ หากใคร re-option เป็น พลังวิญญาณได้นะครับ 20% 30% ได้จะดีมากนะครับ แต่ว่าของ 3 อย่างที่แนะนำก็ยังคงเป็นของ 3 อย่างนี้แหละ ดีที่สุดละ แต่ถ้าหากใครมีเป็นสร้อยคอควินซี่สีส้มด้วยก็จะใช้แทนยาชูกำลังได้เลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นยาชูกำลังที่เพิ่มพลังกดดันวิญญาณและ critical 30% ออฟรองเป็นพลังกดดันวิญญาณ 20% นะครับ ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็น สร้อยของควินซี่แล้วก็สแตนริกเตอร์นะครับทำให้ skill แรงขึ้น 20% ออฟรองควรรีเป็นพลังวิญญาณนะครับขั้นต่ำ 20%ขึ้นไป ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเทนชินไตนะครับ skill ถ้าไม่ตายแรงขึ้นอีก 100% นะครับออฟรองก็ควรจะเปลี่ยนเป็นพลังวิญญาณเหมือนกันนะครับหากรีได้เนาะ อย่างที่บอกไปนะครับ2ชิ้นด้านล่างคือของที่ควรมีนะครับส่วนชิ้นบนหากมีเป็นสร้อยควินซี่ที่เพิ่มพลังวิญญาณ 50% ก็เปลี่ยนแทนยาชูกำลังได้แต่ถ้าหากใครไม่มีก็ใช้เป็นยาชูกำลังจะดีกว่านะครับ ถัดมาก็จะเป็นลิงก์ตัวละครนะครับก็จะเลือกใส่เป็นลด cooldown 2ช่องนะครับช่องแรก 12% ช่องที่ 2 14% นะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งก็ยังคงเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 20% นะครับแล้วก็เพิ่มความแรงของ skill อีก 20% เพราะว่าตัวแคนดิสนั้นลิงก์ของตัวเขาเองก็ยังเป็นลด cooldown อยู่แล้ว 12% เพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องใส่ลด cooldown ทั้ง 3 ช่องก็ได้นะครับก็จะเพิ่ม damage มาอีกสักช่องหนึ่งทำให้ตัวละครของเขาเนี่ย ตีแรงขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูรูปแบบการโจมตีธรรมดาการโจมตี skill แล้วก็ท่าไม้ตายของแคนดิสกันบ้างนะครับว่าความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับรูปแบบ skill ของเขา เริ่มกันที่การโจมตีปกติของแคนดิสกันก่อนนะครับทุก skill ของเขาเนี่ยเป็นการโจมตี damage ระยะใกล้เนาะ จะเป็นการฟาดไปด้านหน้านะครับ combo หนึ่ง4ครั้งซึ่งในการฟาดครั้งที่1และครั้งที่2เนี่ยเขาจะสร้าง damage เป็น2ฮิตนะครับรวมทั้งหมด4ฮิตส่วนการฟาดครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่4เนี่ย จะเป็นการฟาดอย่างละฮิตก็จะกลายเป็นทั้งหมด6ฮิตนะครับการโจมตีปกติของเขาสร้างความเสียหายทั้งหมด6ฮิต มีโอกาส 2% ที่ทำให้ศัตรูติดสถานะเหน็บชานาน7วินาทีนะครับแล้วก็ mechanic การโจมตีแล้วก็ความเสียหายของเขาเนี่ย จะอยู่ที่ 100% ทุกการโจมตีเลย ประมาณนี้เลยนะ การโจมตีปกติของเขา ถัดมาก็จะเป็น skill ที่1ละ skill ที่1เนี่ยจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วนะครับสร้างความเสียหายให้กับ monster ทุกตัวที่อยู่ในขอบเขตของ skill นะครับความเสียหายจะอยู่ที่ 120% ของพลังวิญญาณ cooldown 8 วินาทีมีโอกาส 2% ติดสถานะเหน็บชาแล้วก็จำนวนที่สูงสุดเนี่ยจะอยู่กันที่6ฮิตกันเลยทีเดียว ถัดมาก็ skill ที่2นะครับจะเป็นการกระโดดขึ้นไปด้านบนแล้วก็ขว้างหอกสายฟ้าลงมาบนพื้นสร้างความเสียหายรอบๆพื้นที่นะครับความเสียหายจะอยู่ที่ 120% cooldown 16 วินาทีมีโอกาส 2% เหมือนกันที่จะติดสถานะเหน็บชานาน 7 วินาทีนะครับจำนวนฮิตสูงสุดก็ยังคงเป็น 6 ฮิตเช่นกันนะครับ ความเสียหายก็กว้างในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่กว้างเท่ากับของแบมบี้แอสตาเนาะ ถัดมาก็จะเป็น skill 3นะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายรอบๆตัวทั่วทั้งหน้าจอเลย ความเสียหายจะอยู่ที่ 120% ของพลังวิญญาณนะครับ cooldown 24 วินาที มีโอกาส 2% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเหน็บชานาน 7 วินาทีแล้วก็จำนวนฮิตสูงสุดอยู่ที่ 8 ฮิตนะครับสำหรับ skill 3 สุดท้ายก็จะเป็นท่าไม้ตายของแคนดิสนะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหาย เลยหน้าจอไปอีกเท่าตัว ความแรงอยู่ที่ 150% นะครับ มีโอกาส 100% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเหน็บชานาน 10 วินาที จำนวนฮิตสูงสุด 4 ฮิต แล้วก็ฮิตแรกเนี่ยจะทำให้ศัตรูนั้นโดนลด defense ด้วยนาน 5 วินาทีนะครับ
いい気になってんじゃねえぞ。エレクトロケー
จริงๆจะเรียกว่าฮิตแรกก็ไม่ถูกนะ ทั้ง 4 ฮิตนั่นแหละก็จะทำให้ศัตรูนั้นโดนลด defense 5 วินาทีนะครับ ส่วนจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ที่ 50% นะครับในการลด defense ของท่าไม้ตายของเขา ซึ่งจะทำให้ฮิตต่อๆไปของ skill เนี่ย จะทำให้บอสหรือ monster ตัวอื่นๆได้รับ damage เพิ่มขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาแคนดิสไปเล่นจริงๆกันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้เอง monster ที่อยู่ใน dungeon น้ำหอมเนี่ยก็จะเป็น monster ประเภทยมทูตแล้วก็อารันคาด้วยนะครับทำให้ตัวเขาเนี่ยตรง killer อยู่ 1 ประเภท น้องเขาก็จะทำให้การเคลียร์ monster เนี่ยเร็วขึ้นอยู่ในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันอาจจะเคลียร์ได้ไม่เท่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ทำเป็นของแบมบิเอสตานะครับ เนื่องจาก item มันสู้เขาไม่ได้เลย ความต่างของตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันดีกว่า รูปแบบ gameplay ของ Candice เนี่ยก็เล่นไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นการใช้ skill ใส่ monster รัวๆ ไม่ว่าจะเป็น skill 1เองหรือ skill 2ก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่า monster จะมีการ์ดเองก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเขานั้นเป็นสาย skill มัน cooldown เร็วอยู่แล้วอะแล้วก็มันใช้ skill ได้ถี่ขึ้นอยู่แล้วเพราะเราเล่นเป็นสาย cooldown ผสมกับสาย damage ด้วย บางครั้งเองเราก็อาจจะต้องใช้การโจมตีปกติบ้างนะครับ เพื่อขัดไม่ให้ monster มัน skill ใส่เรา เวลาเรา skill cooldown เนาะ จะเห็นได้ว่าถึงแม้ตัวละครของเขาเนี่ย item มันสู้แบมบิเอสตาไม่ได้เลย แต่ไม่ใช่ว่าตัวเขาจะเคลียร์มอนได้ช้านะ คือเคลียร์ได้เร็วอยู่นะครับ เนื่องจากแอนิเมชันของ skill ของเขาเนี่ยมันรวดเร็วมาก การออก skill ของเขาเลยทำให้มีความคล่องตัวสูงมาก รวมไปถึงการโจมตีปกติด้วย skill 1เนี่ยก็พุ่งไปอย่างรวดเร็วเลย สร้างความเสียหายแบบมอนไม่ทันตั้งตัวนะครับ ส่วน skill 2เองก็กระโดดปาหอกอย่างเร็วเหมือนกัน มีแค่ skill 3เท่านั้นนะครับ ที่จะมีการหน่วง skill อยู่นิดหน่อยจะทำให้การออก skill เนี่ย มีระยะเวลาอาจจะเท่ากับตัวละครอื่นๆ ที่มี skill 3คล้ายๆ กันเป็นการสร้างความเสียหายทั่วทั้งหน้าจอนะครับ อ่ะแป๊บเดียวเนี่ยคือถึง stage สุดท้ายก่อนจะเข้าห้องบอสแล้วถือว่าเคลียร์มอนไวมากๆนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้ ใครได้มาคือดีนะครับ ดีที่สุด น้องสวยน้องน่ารักด้วยนะครับ ไม่น่าไปเดินชนพิษเลย เสียหาย skill เบาลง 20% อันนี้คือไม่ค่อยถูกใจละ มัวแต่พูดนะครับ เดินไปชนหมอกเฉยเลย แต่เราก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะ wave สุดท้าย โอเค เรียบร้อย แล้วเราไปถึงห้องบอสละ มาถึงห้องบอสเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองความแรงท่าไม้ตายกันดีกว่า เราจะมาดู damage ท่าไม้ตายของน้องนะครับ ว่ามันแรงขนาดไหนเนาะ
いい気になってんじゃねえぞ。
Electrocution hit แรกโดน damage แค่ 20,000 เท่านั้นนะครับ แต่ฮิตต่อๆไปเนี่ยมันแรงขึ้นถึง 30,000 กว่า แปลว่า damage แปลว่า defense ที่บอสโดนลดไปเนี่ยมันโดนลดถึง 50% โดยประมาณนะครับ เพราะว่า damage เขาเพิ่มขึ้นมาถึง 50% เลยทีเดียว จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้องแคนดิสเดี๋ยวเรามาสรุป อย่างรวบรัดกันเลยดีกว่านะครับ ถึง ความน่าใช้ของตัวละครตัวนี้แล้วก็จุดดีจุดเด่น ข้อด้อยตรงของมันมีบ้างหรือเปล่า เริ่มกันที่ดีไซน์ของตัวละครหน่อยนะครับสำหรับหลายๆคนอาจจะถูกใจสิ่งนี้เนื่องจาก ผมน้อยนุ่งสั้นนะครับ แล้วก็ใหญ่ไม่แพ้กับตัวละครตัวอื่นเลย ผมยาวสีเขียวสลวยแต่หน้าตาก็อาจจะดูซาดิสไปนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ค่อย น่าคบหาสักเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วก็คือดีครับ ดีไซน์ออกมาได้โอเคเลย ต่อมาก็เป็นรูปแบบของ gameplay รวมไปถึง Ability นะครับ รวมไปถึง skill ของน้องด้วย ค่า stat พื้นฐานของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าพลังวิญญาณพื้นฐานอาจจะต่ำกว่าแบมบิอยู่แค่ 3 หน่วย 3 หรือ 4 ประมาณ 3 4 5 หน่วยตรงนั้นเนาะ ถือว่ามันไม่ได้ต่างกันมากนะครับสำหรับพลังวิญญาณพื้นฐานรวมถึงเลือดและก็ critical เองด้วยนะครับ ก็อยู่ในระดับที่สูงเลย ทำให้ตัวละครตัวนี้ เก่งมากๆในการสร้าง damage นะครับ เพราะว่าพลังวิญญาณแล้วก็ critical ที่สูงอยู่ใน ระดับหนึ่งเลย รวมถึง ability ของเขาเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอำนวยในการใช้ skill เป็นอย่างมาก skill กว้างขึ้น skill แรงขึ้น 20%ท่าไม้ตายแรงขึ้น 40%ท่าไม้ตายก็ทำให้ศัตรูลดเกราะอีก 50% นะครับ ระยะเวลาติดสถานะบวกอีก 5 วินาทีเนี่ย ถึงแม้ว่าบอสจะไม่ตายก็ติดชากันไปนานๆ 10 วินาทีเลยเมื่อโดนท่าไม้ตายนะครับ ทำให้ตัวละครตัวนี้มีความรุนแรงในการใช้ทั้ง skill แล้วก็ท่าไม้ตายที่รุนแรงมาก ถ้าพูดถึงรูปแบบ skill ของเขาแล้วด้วยเนี่ย มีความรวดเร็วในการใช้ skill ไม่ว่าจะเป็น skill 1 และ skill 2นะครับ แล้วก็ skill เขากว้างมากๆด้วย เคลียร์มอนได้ไวกว่าแบมบิ แล้วก็ใช้ง่ายกว่าแบมบิด้วย เพราะว่าแบมบิเนี่ยมันจะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อมอนติดสถานะไฟไหม้นะครับ อันนี้เองก็มันจะไป combo กับท่าไม้ตายเขาอยู่แล้วที่ติดไฟ 100% ก็ถือว่าตัวนี้เคลียร์มอนเร็วกว่าในเรื่อง gameplay นะครับ สุดท้ายแล้วข้อเสียของเขามีบ้างไหมโดยส่วนตัวแล้วมองว่าแทบจะไม่มีข้อเสียเลยนะครับ เพราะว่าจะให้ตัวละครเนี่ย มันเก่งไปหมดทุกด้านมันก็ไม่ได้เนาะแต่ใน มุมมองของผมเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ทำมาครบเครื่องมากๆสำหรับตัวละครสาย skill นะครับสำหรับตัวละครแคนดิสใครได้มาก็รีบปั้นซะเก่งมากๆนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้ก็จบ รีวิวกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นตัวละครตัวสุดท้ายแล้วที่อยู่ในตู้นั่นก็คือแอสคินนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวทั้งการลง dungeon แล้วก็ PVP ด้วยนะครับ เพราะว่าโดยรวมที่ผมมองแล้วเนี่ย ตัวละครตัวนี้มันเก่ง มันลงได้ทั้ง PVP แล้วก็ลงได้ทั้ง dungeon เลยนะครับ สำหรับแอดคินเดี๋ยวเรารอดูกันในคลิปต่อไปนะ ขอไปทำของให้มันก่อนสักแป๊บหนึ่ง สำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อดูคลิปใหม่ๆของ Level5 ได้นะครับ สำหรับวันนี้ Level5 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ